ศิลปะป้องกันตัวของประเทศทางภาคใต้ของเราที่นิยมกันเล่นกันอยู่นะครับแล้วก็สร้างเหรียญทองให้กับประเทศไทยมากกว่าไม่น้อยทุกกีฬาซีเกมและเอเชียนเกม
อันนี้โอ้นี้นักกีฬาว่า
และบางทีมนี่ ประวัติไม่ธรรมดาบอกเลยคนนี้
สวัสดีครับ ยินดีครับสู่ <coughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mr. Fight X กีฬามาร์เก็ตขอบคุณอ่านที่ตลาดกีฬามาร์เก็ตด้วยนะครับผมทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับผม
ชื่อหมาตรงครับ
อะ
หมาตรงครับ
หมาตรง คนไทยปะเนี่ย
คนไทยครับ
มาไหน
มาจากวัดแคพระสมุทรเจดีย์ครับ
วัดแคพระสมุทรเจดีย์โอเคเอามือครับนี่โหดูจากชุดแล้วปัญจศีลัต
ครับ
ถามแบบปัญจศีลัตนี่คือเป็นศิลปะการต่อสู้แบบไหน
ของทางอินโดมาเลประมาณ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราครับผมมันจะเป็นศิลปะการต่อสู้ประมาณเชิงพื้นบ้านครับ
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาโชว์ศิลปะนะในกติกามวยไทยพี่ชื่อพี่ทีมใช่ไหม
ใช่ครับบางทีครับ
ถ้าใครเคยดูคลิปนะครับผมโบปีเตอร์แมนต่อยร่วงนะต่อยท้อง <laughs> ไปท้าประลองท้องนะครับผมโอเคมากติกามวยไทยครับ3 นาที
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
เฮ้ย
กติกามวยไทยนะครับลองดู
พร้อมไหมพร้อมไหมเวลา ชก
ถ้าดูดีๆเหมือนตัวร้ายในจอห์นวิกภาคสุดท้ายครับ ตัวโกงจอห์นวิก
ชก
นาทีผ่านแล้วมีอะไรใส่เลย
ก่อนเลยบางทีม
เข้า ใครอยากดูบางทีปล่อยของขอเสียงเชียร์ดังๆ ครับ 30 วิครับ เอาขอเสียงเชียร์นักสู้หน่อยเร็ว ขอเสียงเชียร์มาตรงหน่อยเร็ว10 วิสุดท้ายใส่เลยใส่เลย มาตรงสู้ๆ ต่อไปเป็นคู่ที่61นะครับ คู่ที่10ขอโทษที ต่อไปสากลนะครับคู่ที่10
มา รับเหรียญรางวัลจากทางรายการครับผม
น็อตหนองตำลึงกับ เต๋า มิวสิกบ็อกนะครับ
ตากล้องครับตากล้องครับตากล้องครับ มาเสื้อมานี่
เดี๋ยวกันเดี๋ยวลูกคู่กันหนึ่ง สองสาม อยากเดียวไหม
ขอรูปเดียวด้วยเป็นไงล่ะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคคู่ต่อไปมา นนนี่ นนนี่มา